สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ เหรียญที่ท่านได้ชมอยู่นี้ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ก็ เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แล้วก็เป็นสีทองเหลืองนะครับสำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศนี้นะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่เยอะนะครับ แต่ว่า อาจจะคิดว่าเป็นเหรียญปลีกย่อยนะครับ จะไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนั้นก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ไม่รับนะครับ นอกจากจะแบบ ที่ ร้านนั้น จะราคาของจะเป็น มีเศษปลีกย่อยในการใช้เหรียญ สตางค์นะครับ ถึงจะรับนะครับ แต่ว่าถ้าดูคลิปผมแล้วเพื่อนๆอาจจะ ขายได้ถึงเหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ว่าก็ต้องชมคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศนี้นะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานะครับ แน่นอนครับ แบบราคาแพงนั้นก็ต้องมีความแตกต่างเป็นพิเศษไปจากเหรียญ แบบไม่มีราคาแน่นอนนะครับ ส่วนแบบภาพแรกเป็นแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ที่ผมได้ขึ้นให้ชมเบื้องต้นนะครับ ภาพรวมแบบที่ยังไม่มีราคานะครับ ส่วนแบบมีราคาแพงนั้นจะมีจุดความแพงตรงไหนดูอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพประกอบแล้วก็ อธิบายบรรยายให้ฟังนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาชม เหรียญที่มีราคาแพงทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ให้สังเกต ง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูขอบของเหรียญนะครับ จะเป็นเหรียญแบบสองขอบนะครับ แต่ว่าต้องเป็นสองขอบสม่ำเสมอรอบวงขอบเหรียญเลยนะครับ ไม่ใช่สองขอบครึ่งเดียว แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งหายไปแบบนั้นไม่รับนะครับ ต้องสองขอบ รอบวงขอบเหรียญเลยนะครับ แบบนี้คือแบบทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่มีราคาแพงนะครับ และก็ มาดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ จุดสังเกตความแพงนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็สังเกตง่ายๆเช่นกันนะครับ ก็ให้ดูขอบให้เป็นสองขอบเช่นกันกับทางด้านหน้านะครับ และก็ต้องเป็นสองขอบ รอบวงขอบเหรียญเช่นกันนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังของเหรียญนี้มีเพิ่มเติมมานะครับ ก็คือ จะตัวหนังสือด้านข้างและตัวเลขจะปั๊มซ้อนนะครับ เห็นไหมครับ จะปั๊มซ้อนนะครับ ผมขยายให้ดูแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบที่ไม่มีราคานะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบขอบเดียวนะครับ แล้วก็ ข้อความตัวอักษรหรือว่าตัวเลขด้านข้างก็จะไม่มี ตัวไหนที่ปั๊มซ้อนเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ จะมีความแตกต่างกับแบบที่ผมอยากได้นะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมตามหาทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ ถ้าเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ สองหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของราคาเหรียญนะครับ ยิ่งสวยก็ยิ่งแพงนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ถ้า ยู เอ็น ซี นั้น ผมให้ สองหมื่น เลยนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็ drop ลงอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับ ที่ผมได้ขึ้นให้ดูนะครับ ถ้าผมอ่านแล้วไม่ตอบแสดงว่าเหรียญที่ท่านส่งรูปมานั้น ไม่ตรงนะครับ ให้เข้าใจตรงกันไว้ด้วยนะครับ